คลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเราทำการสลับ ไอ ดี นะครับกับบังนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราจะทำการแกล้งนะครับว่าบังเนี่ยจะเป็นมหาเทพสงครามใน BedWar มันก็ไม่เทพขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าผม God Bridge ผมยังพลาดเลยนะครับผมเกมคลิปนี้เป็นไงไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับว่าคลิปนี้บังจะโหดแค่ไหนไปดูกันเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราผมสองทามซึ่งอยู่ใน Minecraft BedWar อีกแล้วนะครับ BedWar ไม่ได้เล่นลงช่องหลักมาโคตรนานนะครับผมแต่ว่าผมก็แอบไปแบบว่าซุ่มซ้อมวิธีการการเตียงมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะเป็นนักกันเตียงระดับหนึ่งนะครับผมเล่นในดีฟิเมอร์ทุกคนนะตอนนี้ไอ้ตัวที่มันเป็นหัวชมพูชมพูครับทุกคน
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดันเองเดี๋ยวพี่ดันเองเดี๋ยวพี่ดันเอง
ใช่หรอทำไมทำไมอยู่ดีๆทำไมอยู่ดีอยากอยากโหดขนาดนั้นวะบัง
เย็ดแค่
จับนี้แล้วพี่ฝึกมา
ฝึกมาเลยเหรอ
กับการฝึกใช่สลับกับม่อนไง
แค่จริงจังปะเนี่ย
การให้ม่อนกัน
มีคน มีคนได้คอมใหม่แล้วเขาซ่าว่ะไปแล้ว
ได้ถูกต้อง
แค
โอ้โหไม่สนใจอะไร
่
เอาบังโดนลวงเลยก้าว
ทั้งนั้นว่ะ
แน่นอน
แรกก็ลวงละบังเลย
แบบนี้เอ้ยแหมเซล
ไปเลยครับโอ้โหอ้าวอ้าวบังบั
เอาเ
เอา
งบังกูไปแล้ว
อาบังโอ้ไม่เป็นไรนะบังทุกคนพลาดกันได้ fast bridge มันยากอะเนาะ
กายเอามา
แน่นอน โทษทีพี่พลาดอะ
มาตายแล้ว
สวย ดัดใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ตายเหรอไปดิ
ไปเลยไปเลย อูบีช
เฮ้ยพวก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 แกพวกแกไม่เอาอุปกรณ์ไปเลยไปตีเตียงไม่ได้หรอ
มาตามมึงมาแล้วเบนหลังหลัง
มันมันกลายของแกะ
โอเคงั้นตีเลย
ตาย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 
เอาดีเอาดีเอาดี
ไปบังบังบังสุดยอด
มาแล้ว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 
จบ จบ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 เกม easy easy easy
จบจบ จบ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  สุดยอดโอ้โหมี
ตาย
เออ
เฮ้ยตัวนึง
คนมีคนมีคนมีคน
อื
สุดยอดโอ้โหเก็บ
ม
ครับ
หมดเลยว่ะพี่ม่อน
บังมันสุด
แน่นอนหลับนี้แล้ว
จัดเฮ้ยทำกันทำกันไปฐานเราทำกันไปฐานเราระวังเพื่อนพี่บอล
ชิบเป่งแล้ว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พี่ป้องกันฐานเองเฮ้ยเห็นบังบังไล่ตามมันอยู่บังไล่ตามมันอยู่ ไม่ต้องกลัว
บังเอามัน
บังใน
เออ
สุดยอด
เวอร์ชันใหม่มันโหดกว่าเดิมแค่ทำไมบังโหดขนาดนี้
เออ เออบัง
เออทำอะไรมาครับเนี่ย
บังไม่กินเลยมาวะเนี่ย
ของจริงของจริงของจริงอะน้องๆ
แค่เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นบัง fast bridge ด้วยแบบไม่ได้ fast อะเป็น
เออ
god bridge อะ
เนี่ยฝึกมาใหม่อะ
แต่บังก็ตก โอ้โหแต่แต่แต่ทำได้ก็โหดแล้วบังทำ
โอ้บิด
god bridge ได้ไงวะผมยังทำไม่ได้เลย god bridge อะ
โอ้ยหลับนี้แล้วเฮ้ยเห็นเห็นสีแดงมาเห็นสีแดงมา
ไหนไหนไหนบัง
ไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วไปแล้วเราไปบุกสีแดงกันเดี๋ยวไปทุกคนของเรา
ไปด้วยพี่ตามมาแล้วพี่เฮ้ยเอ้ยสีแดงมาอยู่ใต้นี้
มันมีคนจะต้องอัพชุดเพชรอยู่นะ นะขอข้ามกัน
บุกสีแดงบุกสีแดงโอ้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 ติดติดบัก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 
บังลุยเลย
เออ
ทืบเลย
เออ
เอ้ยหนึ่ง
โอ้บังหลังบังบังหลังบัง
ได้หมดอะได้หมดได้หมดน้องๆได้หมด
โอ้ยพี่โอ้ยโอ้ยเก่งนะเนี่ย
ตามตามตามมาตามมา
สีแดงครับสีแดงครับสีแดงเดี๋ยวนี้มันมันจ้องเล่นเราครับมันมันลุมมันละ
ต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วจังหวะเนี้ย
เราด้วยเบสไปด้วย
ครับตอบมานะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้บังแม่งทำแบบทำทำให้มันตกไปข้างล่างด้วยเหรอบัง
เออแบบนี้แล้ว
โหด โหดเกินบังโหดเกิน
ไปอะไรไม่ได้กลับดีหรอก
เออสุดยอด
เอ้ย
ไปแดงกันเปล่า
เฮ้ยบังบังโดนหนึ่งสามบังโดนหนึ่งสามทุกคน
โอ้บังโดนอยู่ไปช่วยเร็ว
เออเออมาดิมาดิมาดิมามาดิ
เฮ้ยเฮ้ยนำเงินนำกันไปฐานพี่บอลนำ
โอ้โห
ช่วยหน่อย
กันไปฐานพี่บอลนำกันไปฐาน บังกินอะไรมาไวอาก้าเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 อันนั้นไม่น่าช่วย
เฮ้ย
พี พี นะเว้ย
ไอ้อันนั้นไม่น่าใช่ พี พี นะ อันนั้นน่าจะเรื่องอื่น
แล้วเชื่ออะไร
เอ้ยไม่ไวอาก้ามันก็มีสารทำให้หลอดหัวใจมันกระปี้กระเป๋าไงมันทำให้หัวใจมันทำให้เลือดเส้นเลือดฉีดแรงเว้ยจริงๆมันจริงๆที่มันทำให้เกิดทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศเพราะว่ามันทำให้เส้นเลือดเส้นเลือดฉีดแรงเว้ย
อ๋อ หลังกัน อืม
อ๋องั้นแสดงว่าพี่กิตเก่งเพราะว่าพี่กิต
เฮ้ย
ไอ้กินน่าจะกินเอ็มร้อยหรือเปล่าไม่ใช่ไวอาก้า
เฮ้ย
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ็มร้อย
เปล่า
บังไปช่วยลูกกูบ้าโหดจังวะ
ว่าอย่างอื่น
แน่นอนแบบนี้แล้ว
มันจะตายแล้วพี่มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ตีเร็วแล้วครับอัพตีเร็วแล้วครับ
เออ
โอ้โห
ตามอยู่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 ตาม
เฮ้ย น้ำ นี่มาระวังนะน้ำเงินไปสีเขียว
ตามกูตามเออ
โอ้บังบังนี่การจะฆ่าล้างบางมันเลยเหรอเนี่ย
ไปละไปละ ไปละ ไปละไปละกูไปละไปละ
บังเลือดร้อนนะวันนี้
โอ้โหโอ้ยอุ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมวักต่อรั้วกันอ่ะ
พลาด พลาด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 โทษทีโทษที
บังกดผิดโอ้ my god แต่มันก็แต่ก็ไม่สำเร็จว่ะ
ไปด้วยพี่ชาย พี่ชายพี่ชาย
โทษทีโทษที
ต้องเห็นพี่กินได้เห็นแล้วต้องภูมิใจ
อะไรบัง ผมรู้ว่าบังทำสุดฝีมือแล้วแล้วจะทำได้ไงวะบัง
พี่เห็นต้องภูมิใจ
เร็วมา
เออ
วางอยู่น้ำเงินในเบน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ค่าสองแล้วน้องมาช่วยหน่อย
ไปดูไปอยู่ไปอยู่
เฮ้ย พี่มาระวังฐานนะมีสีแดงก็เหมือนจะไปหรือเปล่าเขาไม่เก็บเพชร
ได้เลยน้องชายเดี๋ยวพี่แล้วกันเองสีกากากคนนั้นอะ
โอ้มีคนตามบังไปเต็มเลย
เฮ้ยน้ำเงินตาม บางไปอ่ะ
ได้หมดอะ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 ช่วยหน่อยช่วย
ล้อมล้อมกายล้อม
มันหล่นมันหล่นมัน
หน่อยช่วยหน่อย
อ้าวลงไปแล้ว
หล่น
ช่วยหน่อยเออ
กูก็หล่น
<coughs> เอ้า
ตีอะไร
เฮ้ยสีน้ำเงินมันเอามันเอามันโอ้โหมันมีมันมีมันมีทั้งธนูมีทั้งอะไรก็เต็มหมดเลย
เอ้ย
ดูดิ
เออโอ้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  เออมาดิมาดิได้หมดอะเออมาดิ
โอ้โหตายบังไม่เป็นไรนะบัง
อ้าว บังกับเบนตายแล้วเหรอ
ไม่รู้เหรอ ยัง
อ่ะเบนยังไม่ตายไปช่วยอยู่เบน
บางยังไม่ได้เอาจริงเลยเนี่ยบางยังไม่ได้เอาจริงเลย
สีน้ำเงินอยู่อยู่อยู่ตรงเวทอะ
แน่นอนแน่นอน
มันแลกของกันอยู่
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอ้แค่สามสีอะ
เออไปกินมันไม่ลงมันดีกว่าโอ้ย
ช่วยด้วย
เออ
กาย
พี่
โอ้
กายลงไปแล้ว
ก็
เรียบร้อย
เอาแดงก่อนไหมงั้นเอาแดงก่อนไหม น้ำเงินจะยากไปเตียงมันหนากว่า
พี่คิดพี่คิดอย่างนั้นเหมือนกันพี่คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
เออจริงๆเราควรจะเอาแดงก่อนนะ
พี่คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
อืมเตียงมัน เอ้ยมีกรอบเพชรแล้วว่ะแดงอ่ะมาดิ
ปล่อยมากกว่านี้คงไม่ได้แล้วว่ะเฮ้ยบังบังอยู่บังอยู่ข้างบนเกาะแดงอ่ะบังอยู่ข้างบนฐานแดงอ่ะใครก็ได้ไปช่วย
ใส่ให้สุด
ดีแล้ว
บังหน่อยดิ
ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยแล้วมาหน่อยมาหน่อย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ตาย
โอ้โหตายว่ะ
โอ้กายแม่ง
โอ้ตายเหมือนกันไม่ไหวอะ
โอ้
ไอคนนี้เก่งมากเลยอะที่สารแดง
ไม่เราโลเราเลือดน้อย
ตายหมด
เฮ้ยบังมันฟังหมดแล้วบังบังต้องไปช่วยเบนแล้ว
แน่นอน
เอา
เออ
โอ้
อ่าตายก็เรา
ยเค
เอ
เออสุดยอดเลยบังเหลือตัวเดียวตัวเดียว
อย่าแล้ววะ
ไอ้นี่มีธนูแล้วระวัง
พี่มอนมันเจาะหน้าฐานแล้วพี่
ได้เลยน้องชาย
ใช่เหรอ ดันดันดิรอเลย let's go let's go let's go
ไปด้วยไปด้วยเฮ้ย
มันเยอะ
ไปโอ้โหลงคู่
มันเยอะเยอะมันเยอะ โอ้ไม
มาแล้วไอ้
่
ไป
แล้วมาแล้ว
ขอโทษ
มาแล้วโอ้ยล่วงหมดกูด้วย
โอ้ไม่
แตกเหรอ หนึ่งสี่ไม่ไหวนะ
ผมรู้ว่าบังทำได้เว้ย
ระดับบังนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสีน้ำเงินอยู่ฐานแดงเหรอเบน
อ๋อสวยแล้วดิสวยแล้วดิสวยแล้วอยู่มุมนั้นอะอยู่มุมนั้นก็ตายดิเออ
เบน เบนเบนสุดยอด
เบน
ครับกำลังไป
ตามหน่อยมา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 หน่อย
ไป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 
มาแล้วไปแล้วไปแล้ว
แอปเปิลทองแอปเปิลทองแอปเปิลทอง ไอ้วันแอปเปิลทองก็ตาย
มาหน่อยมาหน่อย
เราไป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 แหวน
เอาแยกกูชีวิต
ไปเลย โอ้โหโคตรเยอะโอ้โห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  มันลงตีกูคนเดียวอ่ะไอ้กายไม่ลงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วบังหลังบังโอ้โอ้
กายกันไว้กันไว้กันบังไว้
เฮ้ยมันมันใช้
โอ้
ช่วยบังไว้
มันมันใช้มันใช้ obsidian อุดฐานมันใช้
โอ้มาตาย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 
obsidian อุดฐาน
โอ้โห
มันใช้ obsidian อุดฐาน
โอ้โห
ที่ถามคน
เฮ้ยแทบ
เอ้
เออฐาน
เฮ้ย
ย
มาฐาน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 มา
แทบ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 มาอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างบนเลยไหวไหมนะไหวไหมนะเราไปช่วยอยู่พี่มันลงไปแล้วมันลงไปแล้วโอ้โห
โอ้โห โทษทีน้องชายโทษทีโทษทีรอบนี้พี่กันพลาดเอง
มันอยู่ในนี้เหรออยู่ไหนแล้วอ่ะ
มันแอบมันแอบเนียนมากเลยเว้ย
เนี่ยอยู่ในเนี้ยในรูเนี้ย
พี่ว่าเออพี่ว่าอยู่ข้างในอ่ะพี่ว่าอยู่ข้างใน
โอ้โห obsidian
อยู่ไหนวะ
เบนยาเบน
ไม่โอ้ยถอยไปแล้วผมต้องฆ่ามาจะเดียวอ่
ตา ย
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
า
ตาย
เอาไงดีบัง
ลงไปสัตว์
บังต้องหาบังต้องหาวิธีแล้วเหรอบัง
เดมอนเล่นมาเลยพี่
อาชีพกดเพชรแล้วแหละ
พี่จัดการเองพี่จัดการเอง
มาตายแล้วมาตายแล้วมาโดนดูรูพี่โว้สุดยอด ไม่มีคน invisible พี่
ตายไปแล้ว
มามาพี่พี่กำลังไปน้องชายพี่กำลังไป
โอ้โห
สองสี่ป่ะ
พี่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 ชายระวังข้างหลังเด้อ เรียบร้อยหล่นไปแล้ว
เออเหลือกูคนเดียวอ่ะเนี่ย
ตัวนักบาง
ต้องเล่นมาแล้วบัง
บางฆ่ามันเลยบางโอ
โอ้บัง้
ยไฟมันยิงมาจากไหนวะ เลยบางฆ่าบางโอ้
โอ้บัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเยอะเกินเยอะเกิน
โอ้ โอ้
เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินไม่ไหวไม่ไหวไม่
โอ้
โอ้โหบัง
ไหว
บังอันดับหนึ่งคิวอะ
โอ้ดับดีแล้ว
โอ้โห
น้องๆ เต็มที่แล้วโทษด้วยม่อนได้แค่นี้แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรบังตาสุดท้ายไปอีกตาไป
การเล่นของเรา
เอาจริงหน่อยบางเราไม่ไหวเลย
มันเต็มที่แล้วเดี๋ยวก่อนดีเดี๋ยวเพิ่ม
เอ้ยผมเชื่อบางมันจะปลดศักยภาพตัวเองมาเลย
เพี่ไม่รู้พี่จะปลดอะไรแล้วเดี๋ยวพี่
โอ้
เอ้ยเอ้ยบางความผิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปลดแล้ว มาเดะมาเลยเนี่ย
ไปเลยบางเราตอนนี้จะเก็บเร็วกันดีกว่า
ตามพี่มานะ
ผมรู้สึกว่าตายนะ เตียงแตกเตียงแตกเตียงแตกโอ้โหเตียงแตก
สวย
สวยมากน้อง
โอ้โห
เออ
พี่ยังไม่ต้องออกลงเลยว่ะ แม่พี่กันเตียงอย่างเดียวเลยต้องให้บังออกลงแทน
เออวันนี้บังเรามาเหนือ
เทนต์ไงคอนเทนต์ไง เปิดมันจะทัก เออ
เอาดิ
เอาเบสมือถอยก่อนก็ได้มันเยอะ
เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาหลังมาได้แหละ ไปแล้ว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 
ว้าว
กระทืบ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 
ตาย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 
สวยเลยทุกคน โอ้
ไปเลยเหรอบังไปเลยเหรออ้าวไปเลยไป
แน่นอนไปเหอะปะ
อ๋อโอเคโอเค
ตายแล้วครับสีเขียวแตกเรียบร้อย
โหเพชรแปดอันอะเราคงเอาไปส่งให้ที่บ้านก่อนอย่าเพิ่งไปนะบังแป๊บนึงพี่ม่อนไม่เอาเพชรหน่อยพี่ม่อนที่ฐาน
เฮ้ยบัง บังกลับบ้านไปแล้วอ่ะได้ได้น้องชาย
บังเราด้วยบังไปด้วย
ไปอยู่เนี่ยตามมาดิ จะตามก็เร็วหน่อยเนาะ
เอาบังตกไปแล้ว
ตกแล้วบังไม่เฮ้ยสีเหลืองสีเหลืองไปฐานสีเหลืองไปฐานเฮ้ยเฮ้ยมันเจอผมมันเจอผมมันเจอผม
เออ
เฮ้ยเหลืองมาสอง
ตายคู่คู่ตายคู่
สอง เออตัวหนึ่งซ้อนหนึ่ง อะไรอะไรจะ battle เหรอ
เฮ้ยมัน fast bridge มัน fast bridge มัน fast bridge มาแล้วไอ้เหลืองอะ
โอ้โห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 
อัพอัพตีเร็วอัพตีเร็วอัพตีเร็ว
ได้ได้ได้
ลอยเดี๋ยวพี่ไปลอยเดี๋ยวพี่ไปลอย
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ไอ้คนนี้นายผมบอกว่ามันมีข้อคุมเฮียอะไรของแบบไอ้ลูน่าเต็มหมดเลย
หาย หน่อยอีกสองอันเอ้ยอีกสามอัน
ไอ้เชี่ยที่เก่งต่อเกินน้องเอ้ย ตกไป
สวยสวยสวย
ไอ้สัตว์มันยังไม่ตกอีก ตกไปสักทีสิวะ
มาดิมาเดี๋ยวช่วยก่อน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 
ตายแล้ว
ไปไปไป เร็วไปเลยบังสวยสวย
ได้บังได้บังสุดกาย
ผมขุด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 
โอ้ยมันมีอีกตัว
ชีวิต อื้อหือแม่งเอ้ย
โอ้ no โอ้
โอ้โอ้โอ้บ้านเราเกือบโดนแล้วขอบคุณนะบังการบ้านเราได้
โอ้ แน่นอน
ไอ้ส่งไอ้ส่งไอ้
เพชรกรอัพเลยดีอ่ะ
พี่จัดให้
เบนเบนเบนให้บังไปหนึ่งหนึ่งดิ
เออเดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้รอบนึงรอบนึง
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยมันจะหนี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 อะไรไม่ให้หนีเว้ย
คอยคอยดูคอยดูบังก๊อตคอยดูบังก๊อต
ตามอยู่พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่
เอา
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 การตัดทางลวกเลยสักงั้นนะ
โอ
อ้าว้ เออ
โอ้ไม
โอ
เออใน่ ที่สุดบางโคตรเก่งเลยตาเนี่ยอะไรครับเนี่ย
้ โอ้
มาบอก you are Emerald Master ว่ะ
โอ้โห
You are Emerald Master <laughs> เกินโอเคคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับจริงๆกูเลยกูกูเป็นคนเล่นบังเองว่ะ โคตรเท่
โอ้
อะไรครับเนี่ย
What ฮะ
What the fuck
นั่นแหละ
Are you serious?
จริงพี่พยายาม God bridge แล้วแต่พี่ก็ God bridge พลาดนั่นแหละคือความสามารถที่สุดของพี่แล้วเท่าที่สมองพี่จะทำได้ช่วงนี้
เนี่ยบ้านบ้านมันถึงได้กากๆไงก็เพราะกูกันเอง
เออ
เออ
บ้านโคตรนูบชิดเลย
<laughs>
แค่ทุกคนคลิปในวันนี้นะครับจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดชอบอะไรช่วยกดแชร์กำลังใจด้วยนะครับผมจะใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับผมบาย
ขอโทษ